หนึ่งแสนห้าหมื่นล้านบาทเนี่ยก็คือตัวเลขที่ทางด้านกระทรวงการคลังเขาแถลงตัวเลขการค้าชายแดนที่สวนกระแสโควิดนะคะส่งผลให้ที่สระแก้วตอนนี้ค่ะเขาได้มีการติดตามถึงความคืบหน้านะคะการเปิดจุดผ่านแดนถาวรบ้านหนองเอี่ยนสตึงบทอำเภออรัญญประเทศโดยหวังนะคะว่าจะเปิดให้เป็นเส้นทางขนส่งสินค้าชั่วคราวยกระดับเศรษฐกิจค่ะ นายกิติศักดิ์จันทรานะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วท่านลงพื้นที่ไปที่บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านหนองเอี่ยนสตึงบทอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วก่อนหน้านี้นะคะท่านไปดูพื้นที่เสร็จแล้วท่านก็กลับมาประชุมร่วมกันกับทางด้านอำเภออรัญญประเทศการประชุมครั้งนี้เนื่องจากว่าทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะเขาขอรับทราบความคืบหน้าของการพิจารณาในการที่จะใช้ประโยชน์จากการเปิดสะพานหนองเอี่ยนสตึงบทเพื่อเป็นเส้นทางขนส่งสินค้าชั่วคราวในการส่งสินค้าไปยังกัมพูชาและในส่วนของกระทรวงมหาดไทยเองนะคะได้รับทราบแล้วก็แจ้งมาทางกระทรวงการต่างประเทศว่าสถานเอกอัครราชทูตณกรุงพนมเปญนะคะมีหนังสือถึงกระทรวงโยธาธิการและขนส่งกัมพูชาก็สอบถามความพร้อมของการเปิดสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาแห่งนี้แหละค่ะว่าพร้อมแล้วหรือยังต้องการที่จะเปิดให้เร็วขึ้นโดยเส้นทางและการก่อสร้างนี้นะคะอยู่ระหว่างของการก่อสร้างตามสัญญาแล้วเนี่ยจะเสร็จประมาณเดือนธันวาคมปีหกห้าสำหรับข้อหารือในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกระทรวงพาณิชย์นะคะที่มีความต้องการที่จะใช้จุดผ่านแดนถาวรบ้านหนองเอี่ยนสตึงบทเป็นเส้นทางในการขนส่งสินค้าชั่วคราวซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายจากการก่อสร้างเส้นทางชั่วคราวนี้นะคะแล้วก็สำนักงานชั่วคราวอีกประมาณสิบห้าล้านบาทโดยมีระยะเวลาในการดำเนินงานหกเดือนซึ่งจะนำข้อสรุปเหล่านี้นะคะไปปรึกษาหารือกับผู้แทนกระทรวงพาณิชย์และส่วนงานที่เกี่ยวข้อง